มินาซังสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาต่อยอดเรียนรู้นะคะ ภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ เป็นภาษาญี่ปุ่นที่ใครๆก็เรียนรู้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พี่เอาความรู้ภาษาญี่ปุ่นอะไรมาฝากกัน มาดูกันเลยสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์นะคะ จากสำนวนสุภาษิตคำพังเพยภาษาญี่ปุ่นที่น่าสนใจกันค่ะ เป็นสำนวนสุภาษิตคำพังเพยที่มีความหมายนะคะ คล้ายกับสำนวนไทยเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีสำนวนอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคำว่าสุภาษิตหรือคำพังเพยกันก่อนเนาะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าโคโตวาสะ โคโตวาสะ เดี๋ยวเรามาดูสำนวนแรกกันเลยค่ะ สำนวนแรกก็คือกำแพงหรือผนังมีหูประตูมีตานั่นเอง ภาษาญี่ปุ่นก็คือคาเบนิมิมิอาริโชจินิเมอารินั่นเองค่ะ เรามาดูความหมายกันทีละตัวเลยคาเบะจะมีความหมายว่าผนังหรือว่ากำแพงนั่นเอง มิมิจะมีความหมายว่าหูค่ะโชจิก็คือประตูเลื่อนที่ทำจากกระดาษขึงบนโครงไม้นะคะ เราจะเห็นว่าประตูบ้านคนญี่ปุ่นเนาะจะเป็นประตูสไลด์นะคะที่ทำจากกระดาษซึ่งขึงบนโครงไม้นั่นเองเนาะ และถัดมาค่ะเมะนะคะ เมะก็คือตานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปประโยคกันนะคาเบะก็คือกำแพงใช่ไหมคะ ตามด้วยคำช่วยนี้ก็คือที่กำแพงเนี่ยมิมิก็คือหูค่ะอาริก็คือมีนะคะ ก็คือมีหูที่กำแพงนั่นเองนะคะ โชจิก็คือประตูเลื่อนนะคะ แล้วตามด้วยคำช่วยนี้เหมือนกันค่ะ เป็นการบ่งบอกถึง จุดหรือสถานที่นั่นเองเนาะ เมะก็คือตา อาริก็คือมี ก็คือมีตาอยู่ที่บนประตูเลื่อนนั่นเอง ดังนั้นนะคะ รูปประโยคนี้นะคาเบนิมิมิอาริโชจินิเมอาริก็จะมีความหมายว่ากำแพงมีหูประตูมีตานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายเพิ่มเติมของสำนวนนี้กันนะคะ เป็นสำนวนเปรียบเทียบกับการเจรจาความลับ อาจจะมีผู้ที่แอบได้ยินหรือแอบเห็น เป็นการเปรียบเทียบว่าความลับมักจะรั่วไหลได้ง่าย จึงควรระมัดระวังค่ะ ซึ่งจะสอดคล้องกับสำนวนไทยก็คือกำแพงมีหูประตูมีช่อง หรือกำแพงมีหูประตูมีตานั่นเอง ความหมายก็คือนะคะ การพูดหรือทำอะไรที่เป็นความลับ เวลาจะพูดออกไปจะต้องระมัดระวังให้มาก เพราะอาจจะมีผู้อื่นได้ยินแล้วนำเอาความลับนั้นไปเปิดเผย ที่มาของสำนวนเปรียบเปยนะคะ ถึงว่าสิ่งรอบๆตัวเราเนี่ย เช่นพวกหลังกำแพง หลังประตูหรือหลังหน้าต่างเนี่ยอาจจะมีคนอยู่แล้วก็ได้ยินเวลาเราพูดเสมอค่ะดังนั้นจะต้องระมัดระวังนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นสำนวนภาษาญี่ปุ่นนะคะที่มีความหมายคล้ายกับสำนวนไทยนะคะ มาดูอีกหนึ่งสำนวนค่ะหินก้อนเดียวนกสองตัวอิเซคินิโจนะคะ มาดูความหมายกันทีละตัวเลยนะ อินะคะก็คือมาจากคำว่าอิจินั่นเองนะคะก็คือหมายถึง1ค่ะ อิชินะคะอิชิหรือจะอ่านว่าเซคินะคะอิชิจะอ่านแบบคุงโยมิเนาะเซคิจะอ่านว่าองโยมินะคะสำหรับสำนวนนี้จะอ่านว่าเซคินั่นเองนะคะมีความหมายว่าหินหรือก้อนหินค่ะถัดมาก็คือนินะคะนี่ก็คือ2ค่ะ โจนะคะโจก็คือนกนั่นเองนะ อิเซคินิโจก็จะมีความหมายว่าหินก้อนเดียวเนี่ยแต่ได้นกถึง2ตัวค่ะเดี๋ยวเรามาดูความหมายเพิ่มเติมกันนะคะหินก้อนเดียวนก2ตัวนะคะเป็นสำนวนเปรียบเทียบกับการกระทำสิ่งใดเพียงครั้งเดียวแต่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าถึง2อย่างพร้อมกันซึ่งสอดคล้องกับสำนวนไทยก็คือยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนั่นเองค่ะซึ่งสำนวนนี้ในภาษาไทยก็มีความหมายว่าทำอย่างเดียวได้ผล2อย่างหรือลงทุนครั้งเดียวได้ผล2ทางนั่นเองนะคะก็สำนวนนี้นะคะหินก้อนเดียวนก2ตัวกับยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวของไทยนะคะก็มีความหมายที่เหมือนกันและคล้ายกันเลยค่ะโอเคนะคะสำหรับสำนวนนี้เรามาดูสำนวนที่3ที่เราเอามาฝากกันค่ะสำนวนที่3ซักผ้าตอนยักษ์ไม่อยู่หรืออาจจะแปลว่ายักษ์ไม่อยู่ออกมาซักผ้าก็ได้ค่ะโอนิโนอินุมานิเซนตะคุ โอนิโนอินุมานิเซนตะคุมาดูความหมายทีละตัวเลยนะโอนิจะมีความหมายว่ายักษ์ค่ะ อินุจะมีความหมายว่าไม่อยู่นะคะมาจากคำกริยาอิมัสนั่นเองเนาะ เราปรับเปลี่ยนคำกริยานะคะมาเป็นใช้นุเข้ามาเนาะซึ่งเป็นอีกหนึ่งรูปไวยากรณ์นะคะจะมีความหมายว่าไม่อยู่เนาะมะนินะคะก็คือระหว่างที่นั่นเองหรือตอนที่นั่นเองค่ะอินุมานิก็คือตอนที่ไม่อยู่ระหว่างที่ไม่อยู่นะคะเซนตะคุนะคะเซนตะคุก็คือการซักผ้านั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูความหมายเพิ่มเติมของสำนวนนี้กันค่ะซักผ้าตอนยักษ์ไม่อยู่ยักษ์ไม่อยู่ออกมาซักผ้าเป็นสำนวนเปรียบเทียบกับการได้พักผ่อนและปลดปล่อยคลายเครียดอย่างเต็มที่ในช่วงที่ยักษ์ไม่อยู่ค่ะซึ่งยักษ์ในที่นี้จะหมายถึงคนที่เรารู้สึกเกรงกลัวเกรงใจหรืออึดอัดใจนะคะเวลาที่อยู่ด้วยนะคะซึ่งอาจจะหมายถึงหัวหน้างานผู้ปกครองสามีหรือภรรยาก็ได้นะคะก็จะสอดคล้องกับสำนวนไทยก็คือแมวไม่อยู่หนูร่าเริงหรือแมวไม่อยู่หนูร่าเริงนั่นเองค่ะซึ่งสำนวนไทยนะคะก็จะมีความหมายว่าเวลาที่ผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจที่ตนเองเนี่ยเกรงกลัวหรือผู้ที่คอยควบคุม ความประพฤตินะคะไม่อยู่นะคะ ผู้น้อยก็จะดีใจแล้วก็มีความสุขร่าเริงนั่นเองค่ะ ซึ่งสำนวนนะคะ ซักผ้าตอนยักษ์ไม่อยู่หรือยักษ์ไม่อยู่ออกมาซักผ้านะคะ ก็จะสอดคล้องกับสำนวนไทยก็คือ แมวไม่อยู่หนูระเริง หรือแมวไม่อยู่หนูร่าเริงนั่นเองค่ะ โอเคไหมคะสำหรับสำนวนนี้ เรามาดูสำนวนถัดมาเลยค่ะลิงยังตกต้นไม้นะคะซารุโมคิคาระโอจิรุเรามาดูความหมายคำศัพท์ทีละตัวเลยซารุนะคะจะมีความหมายว่าลิงค่ะคิก็คือต้นไม้โอจิรุนะคะเป็นคำกริยามีความหมายว่าตกหรือหล่นนั่นเองนะคะเรามาดูรูปประโยคค่ะซารุลิงนะคะโมก็คือยังนะคะหรือแม้จะเป็นลิงนั่นเองเนาะคินะคะคิคือต้นไม้คาระก็คือจากนะคะโอจิรุก็คือตกนะคะแม้แต่ลิงนะคะหรือลิงนะคะยังตกต้นไม้ได้เลยนะคะซึ่งสำนวนนี้นะเรามาดูความหมายเพิ่มเติมกันเลยลิงยังตกต้นไม้เป็นสำนวนเปรียบเทียบ กับลิงที่มีความสามารถในการปีนป่ายต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่วนะคะแต่ก็ยังมีโอกาสพลาดตกจากต้นไม้ได้นะคะคนก็เช่นกันค่ะมีโอกาสที่จะผิดพลาดนะคะในสิ่งที่ตนเองเชี่ยวชาญได้ซึ่งสอดคล้องกับสำนวนไทยก็คือลิงตกต้นไม้นะคะมีความหมายว่าผู้เชี่ยวชาญในเรื่องใดก็อาจจะผิดพลาดในเรื่องนั้นๆได้และอีกหนึ่งสำนวนไทยที่สอดคล้องก็คือสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งมีความหมายว่าผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องใดเป็นอย่างมากก็อาจจะพลาดท่าหรือทำผิดพลาดได้เช่นกันนะคะโอเคไหมคะสำหรับสำนวนนี้นะคะลิงยังตกต้นไม้นะคะก็จะสอดคล้องกับสำนวนไทยก็คือลิงตกต้นไม้หรือสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนั่นเองค่ะ และสำนวนสุดท้ายที่เอามาฝากกันวันนี้นะคะเทศหรือสวดมนต์กรอกหูม้าค่ะอุมาโนมิมินิเนงบุสึ อุมาโนมิมินิเนงบุสึ อุมาจะมีความหมายว่าม้านั่นเองนะคะมิมิก็คือหูค่ะเนงบุสึก็คือ การสวดมนต์การสวดระลึกถึงพระพุทธคุณหรือการเทศนั่นเองค่ะอุมาโนมิมิก็คือหูของม้านั่นเองนะคะแล้วตามด้วยคำช่วยนี้ค่ะเนบุสึก็คือการสวดมนต์นะคะหรือการเทศนะคะให้ม้าฟังนะคะคือเทศกรอกเข้าหูม้านั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูความหมายเพิ่มเติมกันเลยค่ะเทศหรือสวดมนต์กรอกหูม้านะคะเป็นสำนวนเปรียบเทียบกับการเทศหรือสวดมนต์ให้ม้าฟังค่ะม้าย่อมไม่รู้คุณค่าของบทสวดมนต์นั้นและย่อมไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆกลับมาเปรียบได้กับคนที่ไม่รับฟังความคิดเห็นหรือคำเตือนที่มีประโยชน์ของผู้อื่นหรือเปรียบกับคนที่ไม่สนใจเรื่องที่ ไม่เป็นผลประโยชน์กับตนเอง และยังใช้กับคำเยาะเย้ยถักถางว่าคนที่มีความรู้น้อยย่อมฟังเรื่องยากๆไม่เข้าใจ สอดคล้องกับสำนวนไทยก็คือสีซอให้ควายฟังนั่นเอง ซึ่งสีซอให้ควายฟังก็จะมีความหมายว่าการพูดสอนให้ผู้ที่มีความรู้น้อยได้ฟัง แต่ผู้ฟังไม่ใส่ใจที่จะฟัง หรือฟังแต่ก็ไม่สามารถทำความเข้าใจได้ ทำให้ผู้สอนนั้นเสียเวลาเปล่าค่ะ และอีกสำนวนนะคะที่มีความหมายคล้ายคลึงกันก็คือเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานั่นเองค่ะ หมายถึงไม่ตั้งใจฟัง ได้ยินเสียงแต่ไม่สนใจ ไม่ฟังในสิ่งที่ผู้อื่นบอกหรือสอน หรือได้ยินแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามนั่นเองนะคะ ดังนั้นสำนวนภาษาญี่ปุ่นเทศหรือสวดมนต์กรอกหูม้านะคะ อุมาโนมิมินิเนมบุสึ ก็จะสอดคล้องกับสำนวนไทย 2 สำนวนด้วยกันก็คือสีซอให้ควายฟังกับเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานั่นเอง โอเคไหมคะสำหรับวันนี้นะเราได้เรียนสำนวนสุภาษิตคำพังเพยของภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เทียบกับภาษาไทยเนาะก็จะเห็นว่ามีความคล้ายคลึงกันเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ได้เรียนรู้สำนวนสุภาษิตคำพังเพยภาษาญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้สำนวนไทยนะคะ ที่มีความหมายคล้ายคลึงกันเนาะไปด้วยพร้อมๆกันเลย ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นในคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางช่อง Homemade Smile Video ของเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ช่องของเราเอามาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ありがとうございます。